เอาเข้าไป
อ่ะอย่ามาให้รถ
นะ
ก็สิปรึกษาเรื่องเฮือนแล้วว่าสิไปโทต่อบ่คือสิพอส่ำนี้ก่อนน่ะนะ อืม เบิ่งเพิ่นให้มื้อนี้ อ่ะขออนุญาตเด้อ เบิ่งโมงก่อนเนาะว่าจังได๋เราบ่มีเวลาเว้านำได้
อืม
โอ้พอดีพอดีอ่านี่ นี่ พอดีเลย พอดีแล้วเวียกก็สี่โมงมื้อนี้
สี่ครึ่งเลย
จ้างหน่อยก็ได้ออกจากนี่สี่โมงมื้อนี้นะ หอดครึ่งมื้อนี้อ่ะเฮาก็สิว่าฟ้าวแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ที่เอิ้นทางอ้ายสร้างเพิ่นมานี่ก็ คือทางอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเห็นทางสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าเมื่อยก็เลยอยากให้กำลังใจทั้งพ่อสร้างแหน่บ่ได้ว่าสิปรึกษาหยังดอก
อืม
ใกล้ปีใหม่แล้วว่าซั่นอ่า
อืม บ่เออเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
โดยใกล้ปีใหม่แล้วก็เลยอยากให้ทั้งสร้างแหน่พอได้อัน ไปซื้อกระต้มขนมเมื่อให้ลูกให้เมีย
โดย
แนวฝากในต้อนลูกต้อนเต้าเพิ่นว่า อ่าตัวตัวอันหมื่นห้านั่นตัวที่เพิ่นตืมให้นั่นก็ อ่าอันนั้นเป็นค่าสร้าง
โดย
คือว่าตัวเพิ่นสิให้มื้อนี้น่ะเป็นให้ทั้งพวกอ้ายสองคน
โดย
บ่เกี่ยวกับหยัง
โดย
เป็นว่าซุมเจ้าก็มีน้ำใจและทางผู้ใหญ่สองสามสี่ ห้า มาพี่น้องเอ้ยพ้อกันคือเก่ากะทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงที่ฮักแพงเบ้อสุขุสุคนพ้อกันกับซองสาวบุญมาอีกแล้วก่อนสิกลับบ้านไปส่งสร้างทางสาวบุญก็เลย อ่าสิให้ กำลังใจทางสร้างหรือว่าค่าสร้างแล้วเพิ่นก็เลยทักมาว่าให้ทางสาวบุญนี่อ่า อ่ามอบเงินกำลังใจให้ทั้งอ่าไอ้สร้างรถแล้วก็ทั้งพ่อตู้กำลังใจของสร้างสองคนเพราะว่า ทางเฮือนน้องน้ำฝนนี่เพิ่นมากันสองคนผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยสิให้สาวบุญมอบรางวัลให้เนาะเป็นกำลังใจของพ่อตู้กับทางไอ้รถเพิ่นสำเร็จไปแล้วทางเฮือนน้องน้ำฝน ก็แล้วเรียบร้อยอัด ทวนให้เป็นที่เรียบร้อยทางพ่อตู้เฮาก็กำลังเก็บเครื่องเก็บของ ขึ้นรถเป็นกำลังใจและก็เป็นน้ำใจจากผู้รักผู้ใหญ่เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอา กำลังแรงใจไปทางให้ไอ้สร้างก่อนอันนี้เป็นเงินเป็นน้ำใจของผู้ใหญ่เพิ่น อ่าทางสบุญก็ เพิ่นให้เฮาก็ต้องให้พี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับบ้านนี่ทางก่อสร้างเฮาอ่า อืม อืมๆๆๆปะไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่างบอ่าปูนเฮามาแล้ว ให้ทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนสะบุญจั่งสิเอาปูนมาเตรียมไว้เนาะอ่าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่าทางเรือนน้องน้ำฝนนี่อ่าว่าทางเฮาสิมีงบอ่ามาเพิ่มบ่ถ้ามีมาสะบุญสิแจ้งให้ทาง เอฟ ซี เฮาได้รู้กันเนาะอ่าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ทางน้องน้ำฝนทางทองใสกำลังทำความสะอาดอยู่อ่าทางพ่อตู้ก็ได้กำลังเก็บอุปกรณ์ <laughs> สิกลับบ้านนี่เนาะอ่าที่ทางแม่ตู้ก็เฝ้าหลานอยู่สิเมื่อปะได้ได้พอสร้างสิเมื่อปะได้ได้บัดนี้
ยัง
เมื่อแล้วบาดนี้
เมื่อแล้วแหละ
อืมแล้วแล้วเฮ็ดส่ำนี้ก็พอแล้วพอบ่ส่ำนี้ส่ำนี้ก็บ่ว่าบ่อืมพอได้เด้อบัดนี้เฮ็ด
พอแล้ว ตาเฒ่าก็บ่มาบ่มื้ออื่นนี่ตาเฒ่านี่ก็ดี
ห่านคิดฮอดเจ้าได
บ่มาบ่
ห่าน
เออยาบ่มาเลยยา
มาบ่พ่อตู้
บ่ยาได้เนาะบ่มา
บ่มาบ่ล่ะมื้ออื่นบ่มาแล้วพอแล้วว่าเฮ็ดส่ำนี้ก็พอแล้วอืม
แต่คอยก็บ่ม่วนแล้วบัดนี้
ข้อยก็บ่ม่วนแล้วว่ะ
เออบ่ม่วนแล้วบัดนี้คันเมื่ออยู่เลยเลย
อืม <laughs> เออ
ให้ฝากน้ำไผฝากน้ำพวกนั้น
ไปปะน้ำไผติม่วนบ่มาหลายคน
มาเลยคนน่ะม่วน
อื มอืมๆๆพอได้หัวเนาะตู้เนาะอืมเพิ่นพักผ่อนก่อนเพิ่นเมื่อพักผ่อนก่อนอืมให้สร้างเพิ่นเมื่อพักผ่อนเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นได้บ่แม่นพักผ่อนมีแฮง
เราหยอกกันเลย ยา อ๋อมื้อให้อยู่พุ่นอีก
เมื่อมีเวียกทางพุ่นต่ออีกก็เลยพักทางพี่ไว้ก่อนอืมเอาเดี๋ยวไปหาทางสร้างก่อนเด้อตู้เด้ออ่านี่ตู้ที่ทางทองใสกับน้องน้ำฝนอ่าอืมโอ้เอาเอาทำความสะอาดสะอ้านกันทางน้องทองใสเนาะอืมอืมเบิ่งเด้อเล็กตะปานตะปูเด้อล่ะเด้อโดยทางสร้างก็อืมโดยสบายดีทางสร้างเพิ่นก็สิได้อำลาพาจากได้ลูกเอ้ยพุ่นแหละถ้าว่าได้งบมาอ่าทางสร้างแล้วเวียกทางนั้นเนี่ยจั่งสิมาต่ออีกอ่าเดี๋ยวมื้ออื่นแม่มาแม่สิบอกดอกว่าอ่าเฮ็ดหยังต่ออันนี้แต่พวกเจ้าเก็บกวาดให้มันสะอาดอ่าก้อนนี่ฝนมาพี่นี่เป็นก้อนบล็อกน้อยแบบนี้เนาะอ่าพวกลูกก็ตัวใดมันใหญ่เราก็ทุบลงนี้เออเราทุบใส่เออเก็บออกมาแต่ในเรือนกวาดออกมาใส่
โดย
เออตัวใดก้อนใหญ่แยกไว้เผื่อว่ามีแนวเฮ็ด
โดย
อืมอุปกรณ์อุปกรณ์มีหยังเราเก็บไว้อืมตัวใดไม้ตอกไม้สั้นไม้หยังเราเก็บไปกองไว้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมแม่ก็สิมาคือเก่าหั้นล่ะแม่น่ะมีแต่ทางสร้างเพิ่นอ่าเพิ่นพักก่อนอืมเพิ่นพักก่อนตอนนี้นะเพราะว่าพักก็พักเฮ็ดเรือนเจ้าแต่ว่าเพิ่นไปมีเวียกอยู่อ่าทางบ้านเพิ่นพู้นแหละอืมแต่บ่รู้ว่าจักมื้อใดขึ้นอยู่กับว่างบมาต่อบ่
โดย โดย
อืมเพราะว่าตอนนี้งบนำแม่น่ะเบิดเท่าค่าสร้างแล้ว
โดย
อืม แต่อีหล่าบ่ได้อุกใจบ่บ่ได้คิดว่าโอ๊ยย้านเฮือนบ่แล้วเด้
บ่ บ่ บ่ได้คิดโดย
บ่ได้คิด อืมอ่ะดีแล้วแหละอีหล่าอ่าเบิ่งสีหน้าแววตาแม่ก็รู้แล้วว่าลูกบ่ได้คิดอิหยังมากมาย
โดย
อืมทางทองใสก็ได้อ่าอย่าให้กันเด้อฮักกันแพงกันกับลูกกับผัวจะไปผิดไปเลวกันได้เฮ้ย
โดย
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แล้วโลดผิดกันแม่ก็บ่สบายใจเด้
โดย
อืมผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่มักอีกอ่าทองใสคือกันเด้อทองใสเด้อลงมาพี่นี่ล่ะอ่ะลงมายืนอยู่พี่นี่อืมเก็บไว้ให้พ่อสร้างอืม
เดี๋ยวเราเก็บตอนนั้นก่อนจังเอาเข้า
<laughs> เออเพิ่นอยากเก็บเด้อื
<laughs>
มอืมเอาเอาลงมาพี่ก่อนล่ะฮะเออลงมาพี่ก่อนสิบอกนี่อืมคือแม่บอกหั้นแหละอดออมเอากันแนวใดเมียเว้าก็แนวใดมันผิดมันถูกก็คอยเว้าเอากันเด้อ
โดย
อืมบ่พอให้ก็บ่ให้ให้พออดก็อดเอากันอืมคือแม่เว้าหั้นแหล้วเพิ่นเฮ็ดเรือนให้ซุมเจ้าอยู่นำกัน
โดย
บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ผู้เดียวเดะเพราะว่าเฮ็ดให้ผัวกับเมีย
โดย
อืมคันทองใสปะเมียเมือบ่มีเหตุผลก็บ่ได้อยู่อ่าคันน้ำฝนไล่ผัวเมือแบบบ่มีเหตุผลเจ้าก็บ่ได้อยู่อีก
โดย
อืมเรือนหลังนี้ข้อยก็สิปิดประตูไว้แต่ว่าที่สำคัญก็ให้รักให้แพงกันนั่นแหละ
โดย
นั่นล่ะเด้อรักแม่หลายๆรักแม่ตู้หลายๆแม่มีผู้เดียว
โดย
อืมนี่แหละเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วงามเด้อบัดนี้อืมเก็บไว้เหล็กหลาเป็นเหล็กตะปานตะปูอืมแนวใดมันสะอาดสะอ้านได้ทองใสนี่ก้อนบล็อกตัวใดมันน้อยแล้วเอาทุบลงมาใส่นี่มื้ออื่นพู้นใดมื้อนี้บ่ให้ต้องเดะ
โดย
<laughs> มันพลิกลงนี่เฮ็ดบ่เป็นได
โดย
มันยังบ่แข็งเดะนี่เด็กน้อยหนึ่งแนมย้านเขามางอยขึ้นหั้นนะย้านเขาโอ๊ยคันไดงามแท้มาเหยียบโลดว้าว <laughs> หักลงแล้วพอแรงแล้วบัดนี้
โดย
เอออ้าวทั้งช่างทั้งพุ่นก็หาวนอนแล้วบ่ทันได้ค่ำก็ได้ <laughs> เออทางเรือนสาวเตียวก็แล้วคือกันพอดีมื้อเดียวกันเลยมื้อนี้มื้อจบมื้องามบ่คือว่าเรือนมาแล้วพร้อมกันแท้นี่นะเออพู้นแหละแต่เว้นเริ่มค่ำแล้วไปหาช่างก่อนจังได๋แล้วสิว่าคือนานเมื่อแท้นี่ไปพ้นมานำกันพี่
โดย โดย
เออ
วางก่อน
ฮะ
วางก่อน
วางก่อน <laughs> มื้อนี้บ่ได้สั่นคือวานนี่ติมื้อนี้ใครบ่วานนี่นั่งแทนกับๆบ่เอ
ไปแน่มื้อนี้หนาวแต่เช้า
อ ใครนี่
กั้นแห้งได้มาเนี่ยนะ
แม่นบ่ปัดคอยทางมาคือนานมาแท้ติ
จุดโทรหาติ
<laughs> จุดโทรหาว่ามันยันบ่มาเอาเพิ่นเออเอาคันสิกลับบ้านแล้วก็มานั่งพี่ก่อนทางพุ่นมันเหลื่อมแน่นี่มีแนว
มีเรื่องที่ปรึกษาอีกบ่
สิปรึกษาอีกแล้วเนาะเฮือนซานนี่สิเฮ็ดต่อบ่คือสิพอส่ำนี้ <laughs> มามานั่งพี่บัดนี้เบิ่งอ้าว
เข้าเราได้บาท
เอาเอาเอาแม่นั่งพี่เอาไปใช้บ่ตู้อันนั้นบ่อยากนั่งนำบ่
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่จะเข้ากล้อง
บ่อยากเข้ากล้องยันเมียเห็นบ่เอาเอามานั่ง
เอาเข้าไป
อ่ะอย่ามาให้รถ
นะ
ก็สิปรึกษาเรื่องเฮือนแล้วว่าสิไปโทต่อบ่คือสิพอส่ำนี้ก่อนน่ะนะ อืม เบิ่งเอาเอาไม้มาทางก่อสร้างเพิ่นก่อนมื้อนี้มีเวียกกับเพิ่นเด้อมื้อนี้ อ่ะขออนุญาตเด้อ เบิ่งโมงก่อนเนาะว่าจังได๋เราบ่มีเวลาเว้านำได้
อืม
โอ้พอดีพอดีอ่านี่นี่ พอดีเลย พอดีแล้วเวียกก็สี่โมงมื้อนี้
สิครึ่งแล้ว
จ้างหน่อยก็ได้ออกจากนี่สี่โมงมื้อนี้นะ หมอดครึ่งมื้อนี้อ่ะเฮาก็สิบ่ฟ้าวแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ที่เอิ้นทางอ้ายสร้างเพิ่นมานี่ก็ คือทางอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเห็นทางสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าเมื่อยก็เลยอยากให้กำลังใจทั้งพ่อสร้างแหน่บ่ได้ว่าสิปรึกษาหยังดอก
อืม
ใกล้ปีใหม่แล้วว่าซั่นอ่า
อืม บ่เออเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
โดยใกล้ปีใหม่แล้วก็เลยอยากให้ทั้งสร้างแหน่พอได้อัน ไปซื้อกระต้มขนมเมื่อให้ลูกให้เมีย
โดย
แนวฝากแนวต้อนลูกต้อนเต้าเพิ่นว่า อ่าตัวตัวอันหมื่นห้านั่นตัวที่เพิ่นตืมให้นั่นก็ อ่าอันนั้นเป็นค่าสร้าง
โดย
คือว่าตัวเพิ่นสิให้มื้อนี้น่ะเป็นให้ทั้งพวกอ้ายสองคน
โดย
บ่เกี่ยวกับหยัง
โดย
เป็นว่าซุมเจ้าก็มีน้ำใจและทางผู้ใหญ่เพิ่นก็แบ่งปันน้ำใจตอบกลับเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดย
เพิ่นให้มาจำนวนอ่า ไปเนาะจะว่าซื้อเบิดแล้วบ่จัก
อืม
<laughs> ก็ให้เพิ่นก็ให้หลายเติบอยู่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า เอาคนละห้าแสน
อ่าขอบมกขอบใจหลายๆ
อ่า เป็นน้ำใจของทางไอทีเพิ่น สามสี่ห้าเอาพอตู้คือกัน ให้ซ้ำกันมานำกัน
ขอบใจเด้ อ
อืมเดี๋ยวเห็น
สองคนแล้วว่ะ
ขอบใจหลายๆ
เห็นท้องคนเท่านี้เนาะ
แม่นมายามใดก็เห็นแต่สองคนก็เลยว่าให้สองคนอันนี้น่ะเป็น
ขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
อืม
โดยทางพ่อตู้ก็
เพิ่นก็อุดหนุน
ซับซ้อนครอบครัวแล้วก็ได้น้อยรถ
โอ้ย
เออแล้วก็เลย
จับหน้าวิดหลังจับหลังวิดหน้าว่าอยู่
แม่นเพิ่นก็เลยมอบให้สองคนคนละห้าแสนอันนี้แม่นว่า อ่าใส่ถุงชุมเจ้าอยากให้ลูกให้เมียก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นให้
ตอนนั้นตอนนั้นมันเมียก็บ่ให้ก็บ่เป็นบ่ได้เนาะ
<laughs> เออให้สองคนตัวนี้น่ะเป็น
อืม ตอนนั้นว่าบ่ให้ไผเด้อเพราะว่าเมียก็บ่ให้โอ้
อืม <laughs> ให้เมื่อต้อนลูกต้อนเมียเพิ่นน่ะเป็นน้ำใจของอ้ายเพิ่นเห็นทั้งอ้ายสร้างแบบ แบบว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหยังสินะทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ขีนติแต่ทางเพิ่นบ่บอกมาสินะก็บ่ได้ว่า เรียกร้องเอา ว่าเพิ่มให้ข้อยอีกเด้อเจ้าเฮ็ดแบบนี้นะ ปกติส่วนหลายมันอยากมีน้อยโลดเนาะ
โดย
แต่นี่อ้ายเพิ่นบ่บ่เคย ผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยคิดเห็นตัวนี้เนาะ เอาให้ <coughs> สร้างแล้วบัดน้าฝนบัดเฮาบ่ให้บ่
เออ
ย
ตอนนั้นว่าเฮา
ให้แล้วเฮาให้แล้วเฮาว่ะ
ตอนนั้นว่าเฮาใช้เงินบ่เป็นบ่ว่าเนาะ
เออ ใช้เงินบ่เป็นบ่ อ้าวอันนี้ให้น้ำฝนอันนี้เออ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ท้องใสได้เอาอยู่บ่เจ้าล่ะฮะ
เออ เราบ่ค่อยใช้เงินปานใดดอก
อยู่นอกบ่เอาดอก
ว้าว
เออ
เอาแม่นกันเด้อจ้ะ เอาพอบ่เสียใจเนาะให้ไปซื้อยาสูบเอาให้ท้องใสนี่อืมเพราะว่าน้ำฝนน่ะปลาแดกแป้งนัวอยู่น้ำฝนหมดเลยนี่เวียกบ้านการเฮือนเออมันยังอยู่น้ำน้องหมดเลย
อืม
เอิ้นมาในแม่ตู้นั่น
เทื่อเทื่อมากอ่ะ
ท้องใสเอิ้นเอาแม่ตู้มานี่แม่ พี่มาพี่
<laughs> เบิ่งได้สินเฮียได้เด้อพาเอาแลนได้
อย่ามาอย่ามา
เออ
ยังเลยนี่เอาก้อย
ฮะ
เอาก็อยู่ซะ
นั่งกันนั่งเลย
พุ่นนั่งได้บาทนี่
นั่งแล้ว
เออ
เอาอยู่บ่
เอาให้กัน
ไปซื้อผู้เด้อ
คำหมากคำพูเนาะ
ไปซื้อแนวแซ่บของเจ้าอันนี้ เอาแม่ตู้ โอ้ยเนาะแม่ตู้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
ให้น้ำฝนนี่แล้วเพราะว่า คันสิบ่ให้น้ำฝนเฮาคือบ่ให้สร้างคือให้ <laughs> ให้ผู้ละน้อย
อืม เฮาอืม เฮาก็ซอยสร้างอยู่นะเพราะว่าเนาะ
เออเฮาก็ซอยสร้างอันเรื่องซอยสร้างนี่นี่แหละผู้ใหญ่เพิ่นถึงมักว่าทางน้องเพิ่นนี่ซอยแบบว่า
แม่น
แบบว่าเฮาเฮ็ดหยังแล้วน้องเพิ่นสิซอยเพิ่นมันหายากได้คนที่ซอยนะเพิ่นก็เลยว่า
โยเนาะเฮือนเฮือนเฮาเองเด้บัดนี้
แม่น แม่นเพิ่นก็เลยว่าอะซอยตัวใดใช้ก็ซอยไป
โดย
เฮาได้เฮือนเพิ่นออกเงินให้แม่นบ่อ้าย ก็ดีใจ เพิ่นก็เลยว่าให้น้องน้ำฝนนี่เด้อเพราะติดธงติดไทยว่าซั่นเนาะ
ถือว่า
อ่า
บ่ให้ก็ลูกมีหลายกว่าอยู่
<laughs> ได้หลายกว่าแม่นบ่
โดย
อืมอ่าบ่เป็นหยังอันนี้ก็เป็นน้ำใจของเพิ่นเนาะอ่าจั่งใดก็ดีใจนำเด้อตู้เด้อ
โดย
อืม
ตื่นแล้วบ่หลานนั่น
ตื่นแล้ว
โอ้
ยัง
ตื่นแล้ว
<laughs>
มาอยู่นอกพี่
เออ
ไป
เบิ่งแล้วตกเฮือนเด้อพาเดินพากันอยู่นี่ตื่นบ่ฮู้เมื่อเนาะ
ความกระบะก็บ่ลาว เอาเอาเอาแล้วให้เมียคือเก่าได
เออ
ให้คืนนะ
ให้เมียคือเก่าอีกทองใสนี่ป้า แพงเมียอะไรอันนี้
ให้เธอให้เธอเมียนแล้วว่ะ
อืมให้ถือซื่อๆเออ
ให้ถือเมียซื่อๆ
อ่ะไว้ซื้อมักพริกแป้งนัวแหละ
อืม
อ่าทางลุงที่เพิ่นอ่าเงินให้ทางสร้างแล้ว
สบายดี
<laughs> ให้หลานชายนำแหน่เด้อว่าซั่นเนาะเป็นกำลังใจพาแม่ไปแต่เช้ารับสร้างทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่นเอาทางลุงทีเด้อเอาเงินให้
ไปเด้อลุงสิเอาเงินให้
<laughs> หนึ่งพันบาทอืมเพิ่นให้หนึ่งพันบาทว่าซั่นนะ จั่งใดก็ อยากได้หยังก็ซื้อเอาเด้อทางลุงเพิ่นเอาให้แล้วบัดนี้
โดย
อ่าขอบมกขอบใจทางลุงเพิ่นหลายๆเนาะที่ให้เงินหลาน เพิ่นก็ให้ทางสร้างแน่อ่าตอนอยู่พุ่นอ่าลืมมาให้ลูกพี่น้องให้ทั้งสร้างแล้วให้น้ำฝนแล้วอะลืมลูกชายเจ้าของว่าซั่นตู้เอ้ยเออสิเมื่อเซิงทางอันสร้างเพิ่นอ่ามาฮอดเซโนนี่ก็เลยอันอ่าทางให้รถลงไปธุระหน่อยหนึงก็เลยเอาเงินให้ทางลูกชายเลยเนาะอ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ทั่วถึงทั้งลูกทั้งหลานทั้งอ้ายเพิ่นก็ได้ขอบมุกขอบใจหลายๆ อ่าจังใดก็ดีใจนำทั้งไอ้สร้างเพิ่นนำที่ได้อันอ่ากำลังแรงใจจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่าพู้นแหละถ้าว่ามีงบมาเราก็สิแจ้งบอกทางอ้ายอีกเทื่อหนึ่งอืมจั่งว่ากันอีกทางอ้ายก็เมื่อเวียกทางพุ่นก่อนเนาะ
เออเวียกอยู่พุ่นก็สิหลายเติบอยู่ได้เหิงเติบอยู่จังว่าอยู่
เราก็ อืม อืมกะจักมื้ออ้ายทางพู้น
อยู่ไปเฮ็ดกันศาสตร์ก็ก็ย้านเก้ามือสิบมือบ่จัก
อื
เพื่อสิแล้วก็ได้
มแม่นบ่
แม่น
อืมๆๆเฮ็ดอยู่ในบ้านนั่นบ่
เฮ็ดในบ้านนะ
อ๋อ
ว่าสินำมื้ออื่นนี่ว่าสิเข้าไปถามเพิ่นว่าสิอันนั้นก็สิให้เพิ่นสั่งเหล็กเลย
โอ้ โอ้ๆๆฮะถึงจั่งใดเก้ามื้อสิบมื้อก็ถ้าว่าทางเรามีถ้าว่าอั่นจั่งใดก็สิสินำมาได้ตัวนั้นมันใกล้หั้นนะ
แบบนี้นะ <laughs> โดย
เออตัวนั้นมันใกล้ก็คันว่าทางนี้มันพร้อมก็ให้วางทางนั้นก่อนของมาทางพี่ก่อนมันไกลหั้นนะอืมอะซั้นก็แต่เว็นค่ำแล้วสิเมือก่อนบัดนี้เนาะอ้ายเนาะอืมเอามาเอาอีกแล้ว
โดย เออนี่ล่ะให้จับมันซื่อๆจังว่าอยู่
อืมเอาเอาไว้จ่ายค่ายาสูบเด้อท้องใสเด้ออืมไว้จ่ายค่าบัตรเราอะ
จ่ายค่าบัตรเติมเงิน
อื
ซื้ออาบัตรเติมเงิน
มอืมๆๆป้าสาซั้นแม่สิเมือส่งสร้างก่อนเด้อฝนเด้อเออทำความสะอาดไว้อืมเป็นแห่เป็นหยังเราเอาไปต้อมไว้ข้างเดียวก่อนเด้อ
โดย โดย
ไปซะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแล้วเมือส่งก่อนจั่งใดมันสิค่ำสิมืดสิไปแว่เอาถ่านเรือนป้านางอีกมื้อนี้เนาะอ้าย
โดย อืมโดย
ไปซะลาแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกลับช่องก่อนไปเมื่อส่งสร้างก่อนตะเวนค่อยค่ำลงแลงแหละเนาะเก็บอุปกรณ์เบิดทุกสิ่งทุกอย่างจ่ายเงินจ่ายคำให้ทั้งอ้ายเพิ่นเป็นโบนัสปีใหม่ก็แม่นพี่น้องเอ้ยคนละห้าแสนให้ทั้งประตูให้ทั้งน้องน้ำฝนนำแน่สองแสนให้ท้องใสผู้ห้าสิบกับแม่ตู้เนาะอ่าดีใจนำสำเร็จไปแล้วอ่าตามขั้นตามตอนทางเพื่อนน้องน้ำฝนอ่าปิดจ็อบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่าปิดจ็อบไปก่อนวันนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพู้นแหละจั่งสิมาใหม่อีกมื้อนี้ก็เราก็ดีใจนำเบิ่งหม้องใดเจใดก็งามพี่น้องเอ้ยอืมกลับบ้านกลับช่องบัดนี้เพราะว่าค่ำแล้วทางเราก็ได้เนาะอืมเมือบ้านก่อนบัดนี้อืมเอ้าทางพี่เทเลยบ่ทางนี้โอ้เออๆเฮ็ดจั่งใดเรียบร้อยแล้วเราอืมๆ ทางนี้ก็ปิดจ็อบคือกันก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแล้วเลย
บ่แล้วเราก็ทำเป็นมือใหม่ให้มันแห้งก่อน้
โอ ให้มันแห้งก่อนเนาะ
บ่เสียงอย่ามันหงาย
เออ
อย่ามันลบ
อืมอืมอืม
ปูนนี่มันแห้งได้ใส่น้ำมันก็สิอ่อนไปแล้วบาดนี้
อืมแม่นนั่นแหละตัวนี้เฮ็ดแต่เช้าพุ่นเนาะ
อ่า
ก็มันตากแดดแน่ตัวนี้ อืม แล้วว่าถ้าเทพร้อมเทพื้นพุ่นซั่นดอก อืม
เออเฮาอยู่กับเทเทมื้อนั้นก็ได้ดอก
อื
มื้อเช้าเฮาแซวมาเทเอาก็ได้
มอืมอืมอืม โจ๊ะบ่ชุมเจ้ากับบาดนี้
โจ้แล้วไปหลังคาโรงเรียนก่อนแล้วบาดนี้
โอ้ขึ้นหลังคาก่อนแล้วพุ่นเดี๋ยวมาต่อพี่อีก
มาจากมาพี่
อ๋อ
นั่นแหละถ้าช่างนี่มาพุ่นแหละจะพร้อมกันเฮ็ดอยู่นี่พุ่น
<laughs> มันจังม่วนบ่ <laughs> เออ มาแต่อันผู้เดียวละพัดชะม้อยอยู่ติ เออ คือกันแล้วเฮาก็ปิดจ็อบคือกันทางสร้างกันหยุดพี่ก็เมื่อเฮ็ดพุ่นได้เราก็ได้
นั่นแหละเราเอาวิทย์พุ่นแหละปีใหม่พุ่นแหละ
<laughs> ปิดปีใหม่แล้วว่ะเออ มื้อนี้ก็ยี่สิบสามเลยเด้
อืม
อืมใครดอกเฮ็ดหยังก็หลายคนมันก็แล้วไวพุ่นน่ะ อืม
อ้าวมันเหลือ
<laughs> เดือกระเทอาบลงมาทั้งพี่เลยเลย <laughs> อืม ขึ้นไปส้มบ่ตู้ ขึ้นส้มบ่
ชมมันก่อนเฮือนใหม่
เอ อ
เหยียบรถเหยียบรถ
<laughs>
เดี๋ยวแล้วบ่
เหยียบรถ
หมายไว้บ่เออ
แต่คือห้อยพระบาทนี่เนาะ
อืม <laughs> หมายกาไว้ว่าติ
อืม
อืม
เฮ็ดแต่ละบอนไม่แต่ห้อยมาได้คนเฮ็ดแท้ๆว่าว่า
ก็เลยมัน
โยหมาเฮ็ดเพราะว่านี่
มันมีห้อยหมาพุ่นเนาะ
มันย่อมันย่อมาพุ่นนะ
เออ
คนเฮ็ดมันมีห้อยมาว่าติอื
หนึ่งมา
ม
หนึ่งมาห้อยหมาสองมาห้อยไก่
เออมักก็ได้ได้ไก่เด็กนี่
เออ
นี่ก็เริ่มบางคนนี่จะน้อยนี่
อ๋อคนนั้นนี่ทุกอย่างก็มักมีฮิตมาแล้วเวียนเนาะ ต้องไปต่อ
<laughs> อันนี้ก็ใกล้แล้วมันสิมาอันซองซองเบิ่งได้นี่ อืม
เขาก็เหยียบเลย ไม่ใช่
อืมเรียบร้อยแล้วว่ะ อืม อืมคักคักคักบาดนี้ เรียบร้อยบาดนี้อืม อืม
เอาเลย
เอ้า
ยังมาได้พอจอบพอแตกเลยว่าที่ลองก่อนแหละ
สิลองก่อนแหละ
ลองเลยยังทันแล้วว่ายึกลองเลย
<laughs> ว่า ว่าแต่ไก่สิลอง
โยกเพราะมันบตีโยตัวหมูหมาเห็นมันจะคล้องเองโยกทำการแล้วเนี่ย
อืม อืมอืมคักคักคักแล้วบัดนี้
อ่าอักลาย
อืมเรียบ
ยังปิดลุกไปโน่นไหนมันยังจับดีบัดติดกะโหลก
จังบ่พลาดติ
จะนำไปจีมื่นเนาะ
มันจะมือ
มันจังบ่พลาดเนาะ
ติดกะโหลกกะโหลนี่กันน้อย มันต้องแล้ว
อืม อ่ะบาทนี่กลับปะก่อนเด้อสร้างเด้อวันนี้เมื่อส่งสร้างก่อน
นะ
กลับปะสร้างเมื่อส่งสร้างเฮาก็ได้ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้กลับบ้านกลับซองก่อนเด้อบาดนี้เนาะเออ กลับบ้านก่อน สำเร็จไปแล้วเด้อทางเฮือนน้องน้ำฝน ก็ ทางน้องท้องใส เอาขี้ดินเข้า ถากนั้นมันแห้งจังค่อยเอาเข้า
ต้มยังดีงานเบ็ดบ่หมูกินมันอยู่เด้อ
หืม สิเมื่อได
บ่
โอ้ใช้กินหมดเลย
โยคำเดียวนั่นแม่นะ
โอ้
เมื่อโอ๊ย
ไปไปเมื่อเลยบัดนี้
สบายดี เมื่อ
สิเมื่อส่งสร้างกันเพิ่นว่าสิเมื่อแต่เว้น
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
ฮะ
เพลงบอกว่า
<laughs> มื้ออื่นพุ่นละมาใหม่พ้อกันใหม่
มาใหม่บ่
อืม จม
เดินทางปลอดภัยเลยเอ้ย
โดยคือกัน เห็นว่าออกเว้นสิกะค่ำคือเก่าเลย
คำแน่เพื่อไปเพื่อมา
แม่น
ช่วงช่วงทำนี่รถใหญ่มันแห้งแลนอุกใจ
ถ้าว่า ถ้าว่ารถบ่ติดก็ไวอยู่ลางเทื่อมันอยากเข้าฮอดแถวเซโนแล้วมันก็อยากรถใหญ่หลาย
มา
วิดเซโนไปแล้วไคนี่
เมื่อจะได้มานกูเทื่อแถวเส้นทางมา
<laughs> มันติดกันบ่
รถอันบักบัวแหลมๆนั่น
เออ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 อ่ะโอเคสามเมื่อกันเด้อตาเด้อโดยเอาทางบ่เวียดนำ
เด้อเด้อเด้ออ่าเด้อ สบายดี
ไปกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะเอาล่ะเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วลูก อ่ะพ่อกันเอาบ่จิตยังบ่ทันได้เมื่อบ่ไปไป
สบายก่อน
โดยเอาทางบ่จิตบ่นั่งอำเตื้อมอยู่ <laughs> ไป เออ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เอาโบนัสให้ทางสร้างเพิ่นเนาะขอบมุกขอบใจเด้อทางไอที่อ่าที่ให้พิเศษทางให้สร้างเพิ่น อ่าขอบคุญขอบคุณในไลน์ที่ไว้วางใจน้องขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อ่ามื้อนี้ไปก่อนจบสมบูรณ์แล้วเด้อสำบายดี